สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Kawasaki ZX10R นะครับ สีเขียวดำ ปี สองพันสิบหก บอกได้เลยครับคันนี้ รถมือเดียว คู่มือ book service ครบหมดนะครับ สภาพสวยใสเลยนะครับ หล่อๆเลยนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ ระบบเครื่องระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุด อ่า คันนี้นะครับมาพร้อมกับท่อแต่ง เอ อาร์ นะครับ เสียงลั่นๆเลยครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของอ่ายางนะครับ อ่ายางสายฟ้านะครับ Pirelli นะครับ หล่อๆเลยครับ อ่า อันนี้ผม ซูมให้ดูนะครับ ดอกเหลือๆใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ตัวรถสวยๆเลยนะครับ ไร้ตำหนินะครับ อ่า นี่ต้องกางร่มนะครับ กางร่ม กางร่มถ่ายมันร้อนนะครับ โอ้ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับ โอ้โห ร้อนดีจริงๆนะครับ อากาศตอนนี้นะฮะ ประกงประกับสวยครับ อ่า การสะบัดมาให้มาจากศูนย์แล้วนะครับ เรือนไมล์นะฮะ สวยๆเลยนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของกาดหม้อน้ำนะครับ กาดหม้อน้ำนี่ นี่ ยางนะครับ Pirelli นะครับ สายฟ้า ท่านใดหาอยู่นะครับ ลองเข้ามาดูได้นะครับ คันนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่ต้องการขยับ ซี ซี นะครับ อ่า สามร้อย ห้าร้อย หกห้าศูนย์ แปดร้อย เก้าร้อย ยังไม่จบ มาจบที่ตัวนี้ครับ สุดๆไปเลยนะครับ โช้คโชว่านี่ ให้มาจากโรงงานแล้วนะครับ หล่อๆเลยคาวาซากิใส่มาให้แล้วครับ แค่โช้คก็แพงแล้วนะครับ แพงมากเลย อ่า มีการล้มแล้วก็มีการแคร้งเครื่องครับ สวยๆ โซ่สเตอร์ใสๆนะครับ พร้อมสปูน ไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัว อ่า พร้อมๆเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ เก็บไมล์กวาดปกตินะครับ เลขไมล์วิ่งไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่าครับ เชิงเดียวติดนะฮะ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมอีกทีครับ อ่าเดี๋ยวเร่งเครื่องให้ฟังนะครับ เอาพอหอมปากหอมคอนะครับพอดีรถเพิ่งสตาร์ทเครื่องนะครับอุณหภูมิน้ำยังไม่เป็นปกตินะครับเดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ฟัง เป็นไงครับเครื่องแน่นมากเลยนะฮะเสียงท่อนี่เร้าใจดีจริงๆฮะเดี๋ยวเอาอีกทีฮะ โอ้สุดยอดมากครับเครื่องแน่นมากท่านใดหาอยู่นะครับลองเข้ามาดูได้นะครับสามารถติดต่อได้ตามเพจ Facebook ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และตอนนี้เรามี YouTube Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ